วันนี้เรารักคนเดือนมีนานะคะ เดือนมีนาเดือนนี้นะเจ้าที่จริงมีวิเลศแห่งคนนึงแต่
เมื่อแรก็รักกันดี เป็นเสียที ที่มีให้น้ำตาร่วง
โอ้ไม่จะนอนกัน เอาเอาเอาได้ไหมหรอ เชิญค่ะเชิญ โอ้โอ้เล่นเหมือนกันเนี่ยพี่ใจอย่าเพิ่งมานอนตัวนี่นะ
มาถึงกันแล้วค่ะ ตรงนี้คือไร่สตรอเบอรี่วงวานค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาพร้อมๆกับพวกเรา ร่วมหรรษา กับคนเดือนมีนา ที่ ไร่สตรอเบอรี่วงวานกันนะคะ ที่ไร่สตรอเบอรี่วงวานแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีหลายมุม ให้เราได้เลือกทำกิจกรรมกัน ตรงนี้คือ ร้านหมูกระทะ วงวานค่ะ นี่คือคุ้มวงวานที่พวกเราจะพักในคืนนี้ ดูสิครับ มีความสุขมากมาย โดยเฉพาะคุณติ๋ม ใส่กระโปรง ขึ้นไปบนชั้นสอง จะเดินปกติเหมือนคนทั่วไปก็เดินไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะโป๊ เพราะฉะนั้น ต้องหันหลังขึ้นบันได
มันใส่กระโปรงสั้นแล้วมันกลัวเปิ้นหันมันอาย
ถ้าแน่จริงมันต้องกลัวคนอื่นหัน
อ่า
ดูท่าทางน่าสนุกละสิคะคุณติ๋ม คืนนี้ทั้งคืน ไม่ต้องขึ้นและลงบันไดแล้วล่ะค่ะ จนกว่าจะถึงวันใหม่ เพราะที่นี่คือห้องนอนที่พวกเราพักอยู่ค่ะ ห้องนอนแต่ละห้องพักได้ สามถึงสี่ คน แต่ว่าพวกเราแน่นอนค่ะ เราต้องมาชุมนุมกันก่อนตามสไตล์ของพวกเรา ดูครูสอนโยคะสิคะคุณกาค่ะ คงเมื่อยแหละ เพราะขับรถมาตั้งไกล คุณสุนีก็นอนสลบสไล ส่วนคุณจิตก็จะเอามั่งค่ะ ดูคุณการ์ตูนไม่ฟื้นแล้วนะคะ นี่คือคุณแววเจ้าของวันเกิด คุณลิบูล และ นี่ คุณติ๋ม เจ้าของตำนาน เดินถอยหลังขึ้นบันได บ้านหลังนี้เป็นบ้านใหญ่โตโออาทีเดียว เราไปดูบรรยากาศสิคะ
อันนี้ไอ้เหลงไอ้เหลงไอ้ โอ้ไม่จะนอนกัน เอาเอาเอาได้ไหมหรอ เชิญค่ะเชิญ โอ้โอ้เล่นมาแล้วเนี่ยพี่ใจอย่าเพิ่งมานอนตัวนี่เนาะ แล้วห้องนี้มี
อันนี้นอนกี่คนคะ
สี่ค่ะ
สี่คน
อ๋อนี่ไอ้น้อยนอนนี่
เออน้อยนอนเนี่ยเตียงเนี่ยน้อยเลย
โอ้โห
ใช่เหรออันนี้ใส่พี
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ จากคุณแววค่ะ
ใช่เอามาแจกเพื่อนเพื่อนอ่ะกล่องไป
แล้วแล้วยาสีฟันไม่แจกเหรอคะ
ยาสีฟันอยู่ที่อันน้อย
อ๋อ
หนุนน้อย
อ๋อค่ะ
น้อย
นี่ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณช่างภาพดี
จ้า ส่วนคนเกิดวันนี้อีกคนก็คือคนนี้ค่ะ คุณโต ก็ได้สมทบเครื่องดื่มและผลไม้ ให้พวกเราได้อิ่มหนำสำราญ นอกจากนี้ก็เตรียมดอกไม้สีสันสดใส มาให้พวกเราทั้งหลายได้ประดับบนศีรษะอีกด้วย ขอบคุณทั้งคุณโต้และคุณแววนะคะ
อาคารนี้คือคุ้มวงวาน
อาคารนี้เป็นอาคารหลังใหญ่
ตรงเนี้ยที่เราจองที่ตอนแรกที่เราจองเป็นแค่เราจองอย่างนี้ไงเนี่ยมันจะอยู่โซนเดียวกันแล้วคนมาดูแล้วปรากฏว่าเราจะได้อยู่คนละหลังละหลังละหลังแต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเราได้อยู่โซนเดียวกัน
เยี่ยมเลยจ้าคนสวย
ของใครอร่อย
มะขามหวาน
มันน่าเชื่อ
อร่อยใช่ไหมคะมะขามหวานสันทรายค่ะ เราไปซื้อที่สันทรายค่ะ แปลงดอกจะปิกจะป๊อกเขาเนี่ย
งามเนาะ
งามสวยเลย
อร่อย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 
อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
มะหลอด
มะขามค่ะ
มะขาม
อันนี้มะขามใช่ไหม
มะหลอด
ข้างในมะขามก็เรียกว่าอะไรคะ
มะม่วงค่ะ
มะม่วงใช่ไหม หลังจากไปถึงที่พักแล้ว ก็จัดการกับอาหารว่างที่พวกเราเตรียมไป อิ่มหนำสำราญกันไปได้ระดับหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ถึงกิจกรรมภาคกลางคืน
น้อยเอาไม้มากำต้อยได้ต่อยมันจะว่าม่วนใช่ไหมไม้มากำต้อย
นี่เป็นการเต้นฆ่าเวลาค่ะ เพื่อรอเวลาของคาราโอเกะ ซึ่งจนป่านนี้ยังซ้อมไม่เสร็จเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร ไม่มีคาราโอเกะเราก็สนุกได้ แต่ว่าพิธีกรของเราสิคะ พูดไม่ออกค่ะ ต้องการไมค์ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ไมค์ ไมค์จริงๆค่ะ ไมค์ที่ไม่มีเสียงนี่แหละค่ะ งั้นไปดูบรรยากาศกันต่อดีไหมคะ เชิญเลยค่ะ
เอาไปไหนเนาะ โอ้พ่อคนแม่จะมาม่วงม่วง ไอ้จะเอาแค่เห็ดเข็มทองก็ได้ เอาหลังปีได้เนาะ
ช่วงสนทนาก่อนนอนนะคะ
มันไป
ค่ะวันนี้รู้สึกสด
กระจุยกระจายอยู่แถวนี้
มันก็ต้องเขาหนึ่งจ้ะสุดยอดมันก๋วยเต้เลย
ทุกคนก็รอคาราโอเกะ แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่มีให้เห็น เพราะฉะนั้นพวกเราจึงต้องเริ่มพิธีอวยพรวันเกิดให้แก่เพื่อนเราทั้งสองคนค่ะ คือคุณโต้และคุณแมว
ขอบคุณนะแกสำหรับเค้กวันเกิด หกสิบห้า ยังยังเหมือนเดิม
เอาใหม่
เอ้ย
เอ๊ะเอาเดี๋ยวตัวไม่จะอ่านเข้าใจอ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะเจ้า วันมันมีไม้มันอู้บ่ออกแค่มีไม้มันจะอู้ออกเนาะอ่าเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันอ่าเป็นวันดีเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดอ่ะ
เออแต่แต่
เป็นเดือนเกิดของเพื่อนนะเจ้า อันนี้เรารักคนเดือนมีนานะคะ เดือนมีนาเดือนนี้นะเจ้าที่จริงมีวิเลศแห่งคนนึงแต่วิเลศไม่ได้สามารถจะมาได้ เพราะว่ามีภารกิจเนาะก็เลยมากันสองคนแล้วกับพวกเราก็มากันตึงหมู่ตึงมวลนี่นะเจ้าก็พิธีการก็เหมือนเดิมนะเจ้ามาส่งความสุขส่งความรักเพื่อเพื่อนๆนะเจ้าเนื่องในโอกาสอายุครบรอบ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะเจ้าอ่าและบางคนก็จะมีสองแสนตามมาเจ้า อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีตัวกับสองแสนนะเจ้าอ่า
เขาจะท่าหับเนาะ
อ่าในในก็นะวันนี้ก็เลยมี
ใช่อัน
นะมีเค้กนะมีเค้กสองเค้กนะเจ้าคืออ่าฟรุตเค้กกับอ่าเค้กนมเค้กเนยนี่นะเจ้าแล้วก็
สี
ขอต่อไปนะเจ้าเราก็จะมีพิธีการเหมือนเดิมก็คืออวยพรวันเกิดนะวันนี้เราขอฮ้องเพลงสดๆนะเจ้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มีความสุข
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
หวังสิ่งใดขอให้ได้ดังหวัง
ครับ
คิดผัวก็ได้ผัวคิดเมียก็ได้เมีย
โดยเฉพาะความสวยขอให้คง
ขอคง
นี่และตลอดไป เย้
Happy birthday to you.
ขออายุวันโนสุขังพลังเย้
ต่อไปขอไอายของเฮานะเจ้าไอเหลงกับไอเซฟมอบของขวัญวันเกิด
จะมือปิด
อ้าว
เอา
มอบ
กินน่ะปลามัน
อ้ายในฐานะตัวแทนของหมู่เฮานอวันนี้มอบอุปความอุปเงิน ถ้าอย่างไรเออขอให้น้องได้ใส่ทองเต็มกระเป๋าใส่ จริงค่ะใส่สตางค์เต็มที่นี่เลยเนอะน้องเนอะแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็มีความปรารถนาดีของ เพื่อนเพื่อนปีปีน้องๆผู้คนใหญ่นี่ถ้าวันไหนบัสบายแต่น้องมาเปิดพอการความรักและความปรารถนาดีจากหมู่พี่ๆน้องๆผู้คนนอก
ไปไอเหลง
ครับ
อ่ะไอเหลง
ดูเลยนะ
อู้กาอู้ยายเซฟนะอู้ยายเซฟนะไอเซฟไปเหลงอู้
โอ้โหเก่งนะฮะ
อะไร
อย่าไปว่าฮามัดสุภาพ
อย่าว่าแหง
สุขสันต์วันเกิดน้องๆทั้งสองนะครับ ในฐานะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับก็มาแสดงความยินดีและก็ชื่นชมและก็ขอให้น้องๆน้องวันเกิดวันนี้
ลงหน่อย
มีความสุขความเจริญขึ้นสิ่งใดขอให้สิ่งมีความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง
ผัวไม่ผัว
Happy
birthday to you
อันนี้นะอัน แววขอบคุณเพื่อนๆนักๆเลยเจ้าเพราะว่า โอ้
บ่เป็นหยังน้องใจเย็น
คือมัน มันบอกไม่ถูกเนาะคือ
มันเป็น
บ่เคยไปแอวกับเพื่อนกลุ่มไหนเลยนะเจ้าที่ ที่ผ่านมาเนาะแม้กระทั่งที่ เอ เอ หรือว่าเพื่อน กลุ่มอื่นๆนี่บ่เคยได้มีกะ มากับเพื่อนกลุ่มเฮานะเจ้า เพราะเพราะเพราะปกตินี่ แบบเราก็บอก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 ค่อยไปไหนเนาะแล้วก็ เวลามันสบายใจเนี่ยก็จะนึกถึงแต่เพื่อนกลุ่มเฮานะเจ้า มันบอกบ่ถูกอะเจ้ามันมันฮื้อนักกว่าความเป็นเพื่อนเนาะ ความจริงใจ
สุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์และช่วยกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ต้องตอบแทน
อาโต้
ใช่ใช่ใช่ ทับใจ
ว่าวันนี้ใจก็พอแล้ว
อิ่มเอมฤทัยนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเต็มไปด้วยความจริงใจนะคะ ไอ้ความรู้สึกนี้จะประทับใจไปชั่วชีวิตเลยเจ้า นะคะและจะบ่มีวันลืมเพื่อนๆหากเพื่อนมีปัญหาอย่างนะคะ พร้อมที่จะ น้อมรับแล้วก็
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือได้ทุกเมื่อ
เข้ามา
มันกว้างมันกว้างไม่ใช่มันจะมีมุมตรงเนี้ย
ให้เหล็กมาเท
พอเสร็จจากการอวยพรวันเกิดละ ก็ต้องบันทึกภาพสิคะ ลืมได้ยังไง งั้นมาดูบรรยากาศ
ไอ้แววอยู่ไหนนี่ โต้มาที่ไหนเนี่ย
ครับแล้ว
โต้โต้
ไม่ได้เป็นงานแต่งงาน
โต้ตัดนี้ เขาไม่อยู่เพชรจะไปค้น
ไม่ได้เป็นงานแต่งงาน
จ๋าว่าแต่งงาน
จ๋าว่าแต่งงาน
ตัดเค้ก
Two, three, โอเค โอเค
ได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม
โอ้มันอาย
ดิ้งมาดิ้งมาที่บรรยายถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายให้
ตัวเก่ากับพระเจ้าได้เข้า
เข้าเข้าเข้าเห็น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 หมด
ระวังตั้งนะ
เห็นหมดเลย one two three
เลยกะ
ระวังเด้อ
เนี่ยผ้าขาวม้า
Happy birthday
Thank you so much.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you สุขีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐไปหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีอาที
กำดีๆเด้อไอ้
ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองขึ้น อายุยืนปลอดโรคภัย ใช่ ใช่โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
Happy birthday
to you แทน แทนแทน
ขาว่ากันเดียวก็เค้ก
เอาแจกหรือยัง
เค้กเค้กได้แล้วค่ะ ตัด
ระวัง
ตัดแล้ว
ระวัง อีปี้กิจกรรมแรกคุยหรอ
อ่ะต่อไป
กินก่อนไหมกินก่อนไหม
ผมยังจำได้นะคะ ว่าพวกเราซื้อลอตเตอรี่มาคนละใบ เพื่อมาแลกกัน ในงานฉลองครบรอบวันเกิดของเพื่อนเราในวันนี้ แต่ว่าก่อนอื่นทานเค้กก่อนค่ะ
มันกัดต่อ
มันแล้วใจ
มันก็ตอง จานมาเพื่อนจานจาน
มันเหมือนกันหรือเปล่าสองอันเนี่ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อันนี้ฟรุตเค้ก
อันนี้ฟรุตเค้กแต่อันนี้เป็นเค้กธรรมดา
เค้ก
เค้กเนยเค้กนมเค้กเนยเนี่ย
ครีมไหนเป็นครีม
ไหนเป็นชิ้นไหน
ป้อนเลยป้อนเลยป้อนขาเลย
มันหวานของคุณเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาไม่ถ่ายไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เส้นจะน้อยใจ
อ้าว
รอลูกเส้นอ้ำเนี่ยอ้ำแล้วอ้ำแล้ว
ดูเป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ยิบมาตะ
อร่อยมากค่ะดี
บิ๊กชอบอันไหน
ชิมไหม
ไม่ไม่ไม่ชอบชอบแต่ว่าวันนี้ไม่หิว ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
นี่คือบรรยากาศรอบๆที่พัก ทานอิ่มหนำสำราญแล้ว เครื่องเสียงก็ไม่มีให้ร้องเพลง เอ๊ะทำยังไงดีเนาะ
คิดเกมไม่ออก กำลังคิดเกม เกมหวยที่จะแบบไม่มี
แล้วแล้วพวกเราก็ชวนกันมานั่งในห้องโถง เพื่อทำกิจกรรม แลก หวยเสี่ยงโชค รวมกันค่ะ วันนี้เรานำหวยหรือลอตเตอรี่มาจากบ้านคนละหนึ่งใบ เพื่อมาแลกเปลี่ยนกัน มาดูกันว่าเราใช้วิธีแลกยังไงบ้าง มาแล้วค่ะ มาล้อมวงกัน ครบถ้วนทุกคน รวมทั้ง พี่ใหญ่ในทีมของเราทั้งสองคนด้วยค่ะ นำลอตเตอรี่มารวมกันไว้ ที่คุณจอย มาฟังวิธีการแลกนะคะ
เอาซับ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 ถ้าเปิงใจก็จ้างออกถ้าเปิงใจส่งต่อ
แล้วจะเนี่ยใหญ่
ไป
ถ้าจ้างจ้างแล้วมันเนี่ยใหญ่หรอ
จ้างไม่เป็นของเราเลยจ้างไม่เป็นของเราเลยอ๋อ
งั้นก็เริ่มเลยสิคะ ไปเลยค่ะ วนไปหนึ่งเพลงละ ได้ก็ยังไม่ครบเลยค่ะ เพลงรักน้องคนเดียว ร้องออกอากาศก็ไม่ได้ เจ้าของเขาหวงติดลิขสิทธิ์ งั้นเรามาฟังต่อในเพลงนี้กัน แล้ว รอสิว่าเพื่อนเรา ได้ลอตเตอรี่คนละใบหรือยังเชิญค่ะ
ไม่
เลือกไปเลยค่ะที่เหลือเป็นของข้าพเจ้าเองนะคะ
ที่แฟนเขารวยดัง
เขาเป็นแม่ดูแฟนที่จาก
ด้านไหน
ก็เอาด้านนี้สิคะ
เพราะว่าอันนี้คือ
ข้าพเจ้าเอง
ของตัวเองของสิคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ของคนนี้นะคะ
แล้วเราจะไปกองสลากด้วยกัน
ใช่
ใช่ซื้อให้เฮามันต้องมีของมันใบหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วเราจะไปกอง
ในที่สุดเราก็ได้ลอตเตอรี่กลับบ้านคนละหนึ่งใบ พร้อมกับความหวังที่จะไปกองสลากพร้อมกัน
อันนี้ปัจจัยรางวัลที่สองตัวนะที่ไปกองสลากนี่เนี่ยอันนี้รางวัลที่หนึ่ง
แล้วมันยังเลขคนละเลขอ่ะ
นี่คือรางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ
หนึ่งนะคะ
นั่งเครื่องไปนะ
แล้วของป้าจอยได้ไหน อ๋อป้าจอยไม่เอา
และแล้วทุกคนก็ได้ลอตเตอรี่คนละหนึ่งใบ และตั้งความหวังว่า จะถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน และจะเอารางวัลที่หนึ่งนี้ไปขึ้นเงินที่กองสลากกัน แหม ดูแววตาแต่ละคนก็มีความหวังขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ล่าสุดณวันที่อัปโหลดคลิปนี้ พวกเราก็ไม่ได้ไปกองสลากอยู่ดีแหละค่ะ งั้นมาดูดอกไม้สวยๆที่คุณโต้มอบให้แก่พวกเราดีกว่าค่ะ
หลอกไม่หรอ อ๋อไทยหลอกไทยหลอก
ไทยหลอกนะคะ
อ๋อไทยหลอก สร้างภาพจะไทยหลอก
ไทยหลอก
เนี่ยสร้างภาพไทยหลอก
หลอก
ไทยหลอกไทยหลอก
อ๋อนี่นี่เป็นมงคลนี่เป็นดอกฟ้า
ดอกฟ้า
ดอกฟ้า
ดอกฟ้าดอกฟ้า
ใช่ นี่เลขอะไรนะ
นี่มงกุฎดอกไม้นะคะ
ค่ะสวยไหมคะ
สวยค่ะสวยมากเลยค่ะสวยค่ะ วันนี้ birthday นะคะ
ขอบคุณค่ะ love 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 lovely
Happy birthday ค่ะจ้า อันนี้ดอกหายไปไหนแล้วคะสองคนนี้ค่ะหายแล้วนะคะนี่ดอกสีชมพูค่ะ
สวยค่ะ
สวยมากเลยนะคะโอเคค่ะ
ชมพูเหมือนกันค่ะนี่ก็มาด้วยกัน
มาด้วยกันสีชมพูเหมือนกัน
ตีกันน้อง
ค่ะ วันนี้พิธีกรของเราดูดอกหน่อยค่ะ ดูดอกสองหลอกนะคะ เกือบจะไม่ได้โชว์แล้วนะคะ หลอกสองหลอกนี้นะคะ แล้วดอกแล้วดอกพี่ใหญ่ไปไหนแล้วคะสีฟ้า
โดนพ่อ
อยู่ในอุบเงินอุบคำหมดแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ดอกไหมคะ ไม่ได้ดอกเหรอคะ ให้ไปแล้ว
หันหน้าทางนี้
ใช้พลังงานหนักๆมาทั้งวันแล้ว สงสัยจะง่วงนอนแล้วล่ะค่ะ งั้นเราเข้านอนกันนะคะ ไว้รอชมคลิปต่อไป เพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ